สวัสดีค่ะ มาเจอกันเช้าวันนี้นะคะ กับพี่พีมนะคะ ออกสไตล์หวานๆนะคะ เช้านี้ก็วันนี้เราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ Zeta Professional นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่พิมพ์เริ่มใช้มาได้ประมาณเกือบ 2 อาทิตย์แล้ว เพราะพี่พิมพ์เคยพูดบอกว่าตอนวันที่แกะกล่อง ถ้าพี่พิมพ์ใช้ประมาณเกือบ 2 อาทิตย์อะไรประมาณนี้ค่ะ พี่พิมพ์ก็จะมารีวิวว่าผลมันเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะคะ เริ่มตั้งแต่การล้างหน้าค่ะ ตัวนี้ค่ะขอแนะนำค่ะ Cleansing Milky Oil นะคะ Zeta Professional Cleansing Milky Oil นะคะ Milky Oil นะคะ ตัวนี้ก็คือง่ายๆค่ะ ใส่ไปแค่อุ้งมือนิดหน่อยนะคะ อย่าเยอะนะคะ เราก็นวดครีมนี้ไปทั่วใบหน้า 2 นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำปะปะปะแล้วนวดตรงนี้จากครีมมันๆนะคะ จะกลายเป็นน้ำนมค่ะ น้ำนมตรงนี้ก็จะล้างเครื่องสำอาง แล้วมันจะมีอะไรนะ น้ำมันอะไรสักอย่างค่ะ ที่มันจะช่วยผลักเซลล์วิตามินอะไรค่ะ เข้าสู่ใบหน้าเรานะคะ ตรงนี้นะคะก็ล้างเครื่องสำอางได้หมดจดค่ะ ที่ว่า waterproof นางเอาอยู่ค่ะ การันตีค่ะ ตัวนี้ประทับใจ 1 ตัวนะคะ หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จนะคะ ป้าเขาส่งน้ำนี่ไม่ให้ใช้ค่ะ น้ำป้าเล็กค่ะ คล้ายๆกับตัว Essence ของ SK2 Petra อะไรประมาณนั้นนะคะ ตัวนี้เราเช็ดหน้าเราเช็ดโทนเนอร์เสร็จนะคะ ของแกไม่มีโทนเนอร์นะ พี่วินก็ใช้โทนเนอร์ของ SK2 เช็ดใช่ไหมคะ ตัวนี้ค่ะเลิศมากเลยค่ะ ก็ปะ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 เหมือนเราตัว Essence ของ SK2 แล้วก็ปะไปหน้าก็จะชุ่มฉ่ำดั่งใจนะคะ โอเคค่ะ พี่พิมจะไม่รีวิวตาม step นะคะ พี่พิมจะรีวิวตามแบบว่าความรู้สึกของพี่พิมแล้วกัน ต่อไปของพี่พิมชอบตัวนี้ค่ะ ตัวที่ประทับใจที่สุดตั้งแต่ใช้ตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมานะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่คือแพ็กเกจเดิมนะคะ อันนี้คือแพ็กเกจใหม่ยังอันเดิมยังไม่หมดเลยค่ะ อันนี้ก็ยังอยู่ในห่อพลาสติกอยู่ ก็คือ 30 กรัมเท่ากันนะคะ ตัวนี้จะช่วยในการ fill ร่องรอยต่างๆ ที่เป็นบนใบหน้าเราอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำให้ ถ้าจำไม่ผิดมันจะ ช่วยลดอีตัว โอเคค่ะ ทำให้รูขุมขนกระชับ การแต่งหน้าเราก็จะเรียบเนียน ตัวนี้ใช้หลังจากเราลงครีมบำรุงต่างๆนะคะ ทั้งครีมกันแดดด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะทำให้เราการเกลี่ยของ BB ครีม CC ครีมโน่นนี่นั่น รองพื้นละเอียดเนียนกริบ ที่สำคัญทำให้การแต่งหน้าเรา long lasting แล้วก็ไม่ค่อยมันด้วยค่ะ จะมีการมันนิดหน่อยเกิดขึ้นค่ะ แต่ตัวนี้จะช่วยได้ดีมากค่ะ ไม่มันไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ โอเคค่ะ เสร็จไปแล้วนะ และตัวที่สำคัญที่สุด เลิศที่สุดคือตัวนี้อีกตัวนึงค่ะ พี่พิมพ์พูดเลิศหมดเลยใช่ไหมมาดูไม่จริง มันก็จริงๆนะคะ แต่คือว่าพี่พิมพ์บีบให้ดูแล้วกัน ที่จริงไม่อยากจะบีบนะคะ เพราะว่าเสียดายมันค่ะ บีบนิดนึงแล้วกันนะ งกค่ะ พี่เล็กค่ะ คุณน้องงกอย่างแรง ตัวนี้อยู่ที่ 25 กรัมนะคะ ราคาเดี๋ยวให้แกมาบอก เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะ ครีมกันแดดทั่วไปที่เราใช้ใช่ไหม ใช้ทาเสร็จมันก็จะเหมือนเราใส่หน้ากากสีขาว ทำให้การแต่งหน้าเราเหนอะหนะสีแป้งที่เราทาลงไปจะเปลี่ยนแต่ตัวนี้ไม่ค่ะ ดูนะคะวึบ กลืนใสแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ เลิศการันตีค่ะ ขอพี่พิมพ์เป็นประกันเลยค่ะ and ตัวอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัว Reboot นะคะ เป็นตัว Professional Overnight Reboot Cream นะคะ ถ้าเราทาเยอะๆอย่างนี้ มันก็เป็นการมาร์กหน้าไปในตัวให้ทาทิ้งไว้ทั้งคืนค่ะ ตื่นเช้ามาหน้าเราจะมีความรู้สึกว่า เหมือนมันมีน้ำค่ะ มันแบบว่านุ่มมันกระชุ่มอะค่ะ แต่ถ้าเราลงนิดๆหน่อยๆ ก็จะเหมือนเราทาครีม overnight ทั่วไป เป็นครีม night cream ทั่วไปตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่อง ริ้วรอยต่างๆนะคะ ใช่ไหมคะ ค่ะ ริ้วรอยที่ร่องลึกนะคะทำให้ใบหน้าเรา firm แล้วก็มีความ younger looking ทำให้ผิวหน้าเรา soft ด้วยค่ะ ช่วยยกกระชับในการ firming ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่นางเอกของเรื่องที่ประทับใจหลังจากพี่พิมพ์ประทับใจมากสุดนะคะ ในผลิตภัณฑ์ของพี่เล็กพี่พิมพ์ประทับใจ 2 ตัวนี้นะคะ นี่คือแบบว่า เทพจริงๆค่ะ เทพเทพจริงๆค่ะ ครีมรองพื้นมันก็โอเคนะคะ ก็ แต่ตัวนี้ค่ะตัว Eye Serum ตัวนี้ค่ะ ลดถุงใต้ตาแล้วก็รอย จุดด่างและรอยคล้ำของใต้ตาค่ะ พี่พิมพ์นะคะ ทุกทีพี่พิมพ์จะไม่มีรอยอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้ค่ะ ช่วยลดใต้ตานะคะ ช่วยลดถุงใต้ตามากค่ะ ว่าตอนนี้พี่พิมพ์แบบว่ามีความรู้สึกว้ายหนังตาฉันเริ่มเหี่ยวแล้ว แต่คือว่าตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องลายต่างๆ ไป การใช้งานนะคะ อย่าใจร้อนค่ะ ค่อยๆเห็นผลไปทีละนิดนะคะ ใต้ตาถุงใต้ตาลดต่อไปตัวนี้ก็จะทำการดูแลในเรื่องของริ้วรอยตรงนี้ต่อไปนะคะ แต่ถ้าใครอดทนไม่ไหว ฟิลเลอร์หรือ โบท็อกว่ากันไป แต่ตัวนี้ช่วยได้ค่ะ ในการลดถุงใต้ตาค่ะ การันตีเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วพี่พิมพ์พูดถึงน้ำปลาเล็กหรือยังคะ ที่ตัวนี้จะคล้ายๆกับ ตัวของ Essence SK2 Essence คล้ายๆน้ำพิทราของ SK2 นะคะ ตัวนี้แก ตอนนี้แกยังไม่ได้ออกออกชื่อแล้วค่ะ Zeta Professional Blanc X Essence นะคะ หรือน้ำปลาเล็กนั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะ จะใช้หลังจากที่เราเช็ดหน้าโทนเนอร์เลยเสร็จแล้วก็ฟิบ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 แล้วก็ปะปะปะทั่วใบหน้าโอเคค่ะ ใครสนใจอะไรยังไง พี่พิมพ์ไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ และพี่พิมพ์ไม่ได้มาโปรโมทอะไรให้นะคือพี่พิมพ์เคยสัญญาว่าฉันใช้เสร็จ ฉันจะมารีวิวให้ฟังว่าเป็นยังไงหลังจากผ่านไป 10 ถึง 14 วันนะคะ ก็ ประทับใจค่ะ ตัวนี้เห็นผลจริง ๆ ค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องถุงใต้ตานะคะ ย้ำแล้วย้ำอีกค่ะ มันเห็นผลจริง ๆ ค่ะ การใช้ครีมเลยนะคะ อย่าใจร้อนต้องใช้เวลานะคะจำพี่พิมพ์ไว้นะคะ ไม่ใช่ว่าอ้อย3 วันฉันยังไม่เห็นผลเลยฉันจะทำยังไง อ้าวคุณน้องค่ะหนังหน้าคุณน้องไม่เคยดูแลมาตั้งนงตั้งนานอยู่ดีให้3 วันเห็นผล นั่นคือยาผีบอกค่ะ คุณน้องไม่งั้นคุณน้องก็ต้องไปตายค่ะ มันถึงจะสวยขึ้นมาได้นะคะ ไม่งั้นชาติหน้าอาจจะไม่สวยอีกค่ะ อาจจะไม่ได้เกิดเป็นคนอีกโอ้ยอะไรยังไงค่ะ KAREN PEEM พูดมากไปแล้วนะคะอย่างนี้ก็ฝากผลิตภัณฑ์ของ Zeta Professional ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ติดต่อพี่เล็กเซต้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวรายพี่พิมพ์จะทิ้งไว้ให้นะคะ ตรงนี้ก็ ดิฉันไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ เพราะดิฉันใช้จริงฉันเลยอยากจะรีวิวนะคะจำไว้นะคะโอเคค่ะ ดิฉันไม่ใช่ตัวแทนขายของทาง North America หรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ โอเคนะคะ เพราะดิฉันค้าขายไม่เป็นค่ะ ไม่ใช่ค้าขายไม่เป็น มีจิตใจที่แบบว่า ถ้าใครถามอะไรเยอะๆอะค่ะ จะแบบว่า โอ๊ยอะไร กูตอบไม่ขี้เกียจตอบแล้วอะไรอย่างนี้เข้าใจไหมคะ ก็เลยเป็นผู้บริโภคแล้วกันนะคะ ก็ โอเคค่ะ ฝากด้วยนะคะ แจ่มจริงๆค่ะ บ๊ายบาย